สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สวัสดีท่านผู้ชมสิ มาเก็บมาเก็บอะไรนะพี่นะอะไรนะอะไรนะ เป็นยังไง
ผักบุ้ง
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ผักบุ้งฝรั่ง ฮะ
เปรี้ยวเปล่า
เปรี้ยว
เอองั้น
นี่อันนี้เปรี้ยว
โอเคเลย <laughs> เก็บเลย ตายยังเขียดตายยังเขียดอ่ะ
โอ้โหกับขนาดมันจอดรถเมื่อกี้ยังขาเด่เลย
<laughs> โอ้เพื่อน
มันใช่จริงน้อง
โอเคใช่แล้วก็เก็บเลยเพื่อนเป็นดงเลยอ่ะเป็นดงเลยอ่ะ
อันเนี้ยใช่
แล้วอยู่หน้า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 ที่ทำงาน <laughs> อยู่หน้าที่ทำงานน้องเขยอะเพื่อนเดี๋ยวบอกพี่สะใภ้มันมาตายอยู่ตรงนี้
บอกแล้วว่าเก็บผักตายตรงนี้กินผักตายตรงนี้จะซุ่มอยู่ตรงนี้
เพื่อน เก็บผักตายตรงนี้ก็เรียกประกันเลยเนี่ยประกันใช่ใช่ไหม
บริษัท ใช่น้องสีตายก่อนเลย
เพื่อน เก็บผักอยู่หน้าบริษัทประกันก็เรียกประกันเลยเพราะบริษัทประกันมีอยู่
อันนี้ใช่แล้วนะเดี๋ยวพี่เดินแบบนี้
โอเคโอเคโอ้โหสุดยอดมาก
สุดยอดเดี๋ยวเดินไปดูไปดูลาดเรากันนะ
เพื่อนเป็นดงเลยอ่ะ เพื่อนให้ดูนะนั่นนะ เพื่อนเป็นดงเลยเห็นไหม คุณพระเพื่อน เห็นไหม ผักบุ้งฝรั่งเพื่อน ผักบุ้งผักบุ้งเอาเอาเก็บเร็วๆเก็บไปไว้ เอา
โอ้แต่ใจเย็นๆอีก
เอา นู่นๆไปเก็บอันอ้วนๆสิ พอแล้วพอแล้วพี่พอเก็บเยอะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด <laughs> เพื่อนๆมันออกใบหมดแล้วนะเพื่อนจ๋าเออไปแล้วค่ะ ไหนพี่ท่านผู้ชมดูสิโอ้ยไปตรงนี้เดดนู่นมันไม่เห็นนะเนี่ยเออเพื่อนนี่เป็นไงเป็นไงผักบุ้งผักบุ้งฝรั่งเก็บแค่นี้พอนะเพื่อน เดี๋ยวจะกินไม่หมดนะเพื่อนนี่นี่เก็บไม่พอถอนไปปลูกที่บ้านด้วย <laughs> ดูหน้าโจรดูหน้าโจร
ย้าย เอาไปเอาไปทำพันธุ์เอาไปทำมันใหม่
นี่ เก็บเฉยๆไม่พอเพื่อนๆมีการถอนเอาไปปลูกที่สวนที่บ้านอีกว่างงมากเลยอะ
บ้านเรามีสวนเอง
ไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วจ้ะเออโอ้โหรถก็เที่ยวไปเที่ยวมานี่
ไปแล้วจ้า
แม่จะออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไว้